เคียงบ่าเคียงไหล่กันไม่เสร็จไม่เลิกลา ตรงประติมากรรมคอนโทสวรรค์วงเวียนหน้าวัดวันนี้หลวงพี่กับทีมงานท่านทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
ตรง
ขับรถผ่านไปผ่านมาดูเพลินๆก็คงคิดว่าท่านคงเรียงกระถางต้นไม้เห็นท่านบินโดรนขึ้นไปด้วยนะคะ
ตะหนึ่ง
ทุกคนบินโดรนแล้วก็มีสีสเปรย์แอบเห็นด้วยอะค่ะว่าการจัดเรียงกระถางต้นไม้เนี่ยไม่ได้เรียงเรียงเรียงไปอย่างเดียวนะคะเหมือนหลวงพี่ท่านเรียงตามผังตามแปลนอะไรบางอย่างอะค่ะ
แอบ เหมือน
ทุกคนจำคุณหมอบุ๋มกันได้ใช่ไหมคะคุณหมอบุ๋มที่เคยมาฝึกงานที่นครหลวง17เขาบอกว่าเขาต้องอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชีวิตนี้มีไว้ทุ่มเดิมพันหนังสือเรียบเรียงมาจากพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อทัตตชีโวเรื่องราวการสร้างทีมงานสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาหนังสือเล่มนี้เราก็ยังไม่ได้อ่านพอดีเลยบอกบุ๋มส่งไฟล์หนังสือมาให้หน่อยเดี๋ยวพี่อ่านเป็นเพื่อนเบื้องต้นในหนังสือหลวงพ่อทัตตะท่านจะเกริ่นมาก่อนค่ะว่าวัดพระธรรมกายมีจิตวิทยาในการฝึกอบรมสมาชิกและสาธุชนอย่างไรสร้างวัดด้วยกันอิ่มด้วยกันอดด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเป็นตายไม่ทิ้งกันป่วยเมื่อใดให้หาหมอที่ดีที่สุดมารักษา
ชีวิต หนัง เป็น หนัง เบื้อง สร้าง รวม เจ็บ
การทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปเป็นทีมทำงานด้วยกันเป็นทีมนะทะเลาะกันได้แต่ห้ามผูกโกรธกันความสามัคคีและมีน้ำใจของหมู่คณะเป็นหลักเป็นใหญ่รับเจ้าภาพมาทำบุญกฐินเสร็จแล้วขับรถออกมาโอ้โหท่านยังทำงานกันอยู่อะค่ะนี่จะ
ทำ ความ ต้อนรับ
11 โมงกว่าแล้วอยู่วัดด้วยกันเห็นแต่ละทีมแต่ละหน่วยงานท่านทำงานแบบทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันนี่ไม่ให้ปลื้มได้ยังไงอะคะเป็นงานกลางแจ้งด้วยอะค่ะทุกคนหลวงพี่ท่านก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรที่จะกันแดดมากมายนะคะโอ้ทำงานแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันไม่เสร็จไม่เลิกลาจริงๆวันนี้พี่เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งก็นัดหนึ่งไว้ว่าจะมาทำบุญกฐินค่ะเขาขับรถมาจากที่ทำงานนะคะก่อนจะออกมาพี่เขาโทรมานัดหมายเราว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่หน้าอาคาร100
อยู่ และ โอ้โห บ่าย พี่
ปีนะนัดหมายกับเจ้าภาพนะคะหนึ่งจะมายืนรอก่อนเสมอเลยเล็งไว้ว่ารถพี่เขาเป็นรถเก๋งสีขาวใช่คันนั้นหรือเปล่ายังไม่ใช่อะค่ะทุกคนจริงๆแล้วรถพี่เขาคันนี้ค่ะอนุโมทนาบุญแล้วก็ปลื้มบุญปลื้มใจกับพี่เขาด้วยนะคะเวลาพี่เขามาทำบุญเนี่ยพี่เขามาทำบุญที่วัดภาพบุญที่เขาได้มาทำเขาก็จะจำได้แล้วก็ระลึกนึกถึงบุญได้ง่ายต่ออีกภารกิจหนึ่งค่ะประสานงานเตรียมที่จะทำบุญบริษัทแถวๆใกล้ๆวัดเลยค่ะเจอหน้าเจ้าของเขาบอกว่ารู้สึกดีมากเลยเขาว่าตั้งใจอยากที่จะนิมนต์พระวัดพระธรรมกายตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้จะติดต่ออย่างไรถามเขาไปว่าเขาเคยมาที่วัดพระธรรมกายบ้างไหมคำตอบก็คือเคยมาค่ะปีนั้นน้ำท่วมถ้าวัดพระธรรมกายไม่เอื้อเฟื้อให้เอารถมาจอดเนี่ยผมไม่รู้จะเอารถไปจอดที่ไหนเท่านั้นค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อนะคะว่าเขาได้มาวัดอีกไหมก็คิดว่าคงไม่ได้เข้าวัดต่อค่ะทำบุญออฟฟิศครั้งนี้อยากจะนิมนต์พระวัดพระธรรมกายมาเพราะว่าอยู่ใกล้ๆมากๆเลยแรกไม่รู้จะติดต่ออย่างไรไม่รู้ว่าจะติดต่อกับใครโชคดีพี่สาวรู้จักกับพระที่วัดรู้จักแบบว่าหลวงพี่ท่านไปเรียนที่วัดที่พี่สาวเขาไปทำบุญนะคะสายบุญก็เลยมาเชื่อมกับเรานะคะหลวงพี่ท่านก็นึกถึงเราว่าเรานี่แหละเหมาะที่จะไปดูแลประสานงานจัดงานทำบุญให้ปฏิบัติธรรมที่นนทบุรีวันนี้รถรับพระที่จองไว้ค่ะผู้จัดรถสีแดงมาให้เลยค่ะหนังสือชีวิตนี้มีไว้ทุ่มเดิมพันบุ๋มเขาจะต้องส่งกันบ้านวันอาทิตย์นี้ด้วยเขาคงอ่านจบไปแล้วนะคะเราอาสาอ่านเป็นเพื่อนยังอ่านไปไม่ได้ครึ่งเล่มเลยค่ะทุกคน
เวลา เล็ง อ้าว อนุ เขา ไป พอ พอ ค่ะ ที ก็รู้ สาย ปฏิบัติ หนัง น้อง